พี่แกงเราเราหยุดก่อนได้ไหมเราเรามาเริ่มถ่ายคลิปกันก่อน
โอเค งั้นก็มาเริ่มก็แกล้ง
กอเกียร์ flowers
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปทำอะไรคะ
ไปพูดภาษาเหนือค่ะ
ค่ะไปเลยค่ะ มาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะคำว่า
ล่นหมายถึงวิ่ง อิดขนาดหมายถึงเหนื่อยมากๆค่ะ
ค่ะ และเราจะต่อประโยคกันแบบนี้นะคะ อย่างเช่นคำว่า หล่นหล่นจ้านี่อิดขนาด แล้วก็หล่นเร็วก็ยังอิดอยู่ ก็คือวิ่งช้าก็ยังเหนื่อย แล้วก็วิ่งเร็วก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ แต่ถ้าเราพูดแบบนี้อีกประโยคนึงนะคะ ก็คือคำว่า วิ่งเร็วๆ มันจะยากฮือต่าวใดก็คือ ถ้าวิ่งเร็วก็อาจจะทำให้ล้มได้นะคะ ก็อย่างเอ่อก็จะมีคำเตือนมาบอกว่าจะไปไปหล่นเร็วก็คือ อย่าวิ่งเร็วนั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะน้องเกียร์
ใช่ค่ะ
ค่ะ วันนี้คำเหนือเราก็มีแค่นี้นะคะ เราก็มีไม่มาก แต่ว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปออกกำลังกาย
อย่างสม่ำเสมอค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะพาทุกคนไปเต้นแอโรบิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอายื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนั้นก็ โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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  ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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  ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น ปั่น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  ปั่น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 ลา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 
เป็นยังไงกันบ้างคะที่เราเต้นไปนะคะ ทุกคนสามารถเต้นตามได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ก็แกล้ง
ก็เกียร์
flowers ก็ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย เออ และอย่าลืมกด subscribe
กดติดตาม
กดไลค์
กดแชร์
กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย